เลย พูดเลย
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวอเพิ่มผลพาท่านมาที่วัดแม่นางปลื้มนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูสถานที่ต่างๆ ของวัดนี้มีเจดีย์ วัดแม่นางปลื้มอยู่ที่ไหนก็คืออยู่ในตัวเมืองอยุธยานะครับ อันนี้คือเจดีย์อยุธยามาอยุธยาก็คือเมืองเก่า เขาเรียกว่าอิฐเก่าเล่าตำนาน มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์ของอิฐก็คือความเก่า นะครับและประชาชนที่มาที่นี่ก็จะมากราบไหว้บูชากันเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ อันนี้คือด้านนอกนะครับ ด้านนอกวิหารและข้างในก็จะมีหลวงพ่อเขาเรียก หลวงพ่อขาวหรือพ่อ หลวงพ่อหยกนะครับหยกขาวศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวจะพาดูด้านนอกก่อนนะครับถ้าบริเวณเหล่านี้มีบริเวณต้นไม้ ถ้าพูดถึงอยุธยาแล้วเราจะต้องพูดถึงว่านี่คือราชธานียิ่งใหญ่ของเมืองไทยนะครับ สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีไม่ใช่ของเล่นๆนะครับ รัตนโกสินทร์ยังแค่ สองร้อยสามสิบ กว่าปีธนบุรีแค่แค่ สิบห้า ปีนะครับสุโขทัยก็แค่ สองร้อย กว่าปี แต่อยุธยานี่ สี่ร้อย กว่าปีนี่ เขาเรียกว่าความยิ่งใหญ่เงี้ยเราเดินดูรอบนอกก่อนนะครับ รอบนอกก่อนเราจะเห็นว่า วัดนี้มียังไงบ้างที่จะพาไปดูพุทธรูปที่ อ่าเขากราบไหว้บูชากัน เขาเรียกว่าหลวงพ่อ หยกขาวนะครับหยกขาวนะอันนี้คืออุโบสถนะนี่อุโบสถก็จะพาดู อันนี้คือ ใบเสมาครับใบเสมาใบเสมาเนี่ย ของเก่าๆจะเป็นการแกะสลักนะเป็นการแกะสลัก อันนี้คือรุ่นเก่า รุ่นเก่าเรามาดูข้างในข้างในตรงนี้พระอุโบสถก่อนนะครับ อุโบสถก่อนแล้วจะนั่งไว้ให้ดู หลวงพ่อขาวนะครับ อุโบสถนี้ ก็มีคนมากราบไหว้มีรูปพระเถระ ที่ไปทุกที่นะครับ สิ่งที่เราจะเห็นอย่างหนึ่งก็คือรูปของสมเด็จโตนะครับหลวงพ่อโตพรหมรังสี นะครับสังเกตแล้วก็หลวงปู่ทวด ครับหลวงปู่ทวด หลวงพ่อโตถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของวัดก็ได้ว่านะครับเป็นสมเด็จโตหลวงปู่ทวดนะครับ ส่วนนี้คือข้างในนะครับพระอุโบสถ นะพระอุโบสถมีพุทธรูป ซึ่งก็จะได้ให้ท่านได้ เห็นความสวยงามนะครับ พุทธรูปในสมัย เก่าแก่ ดูจากลักษณะแล้วเป็นปางสะดุ้งมารหรือว่าปางมารวิชัยนะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่ประจำบ้านเมืองของวัดนี้วัดแม่นางปลื้มนะครับ ก็ ก็เดี๋ยวสักพักนะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านไปดูข้างในอีกทีหนึ่งผมขออนุญาตที่จะกราบ สถานที่แห่งนี้อีกนิดนึงครับโอเคนะครับ